สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเรียมนะคะ ก็จะมาพบกับเด็กๆนะคะ ในหน่วยอะไรเด็กๆอยากทราบไหมเอ่ย หน่วยเด็กดีมีวินัยค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าการมีวินัยในตนเองนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ในวันแรกนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตามกฎของห้องเรียนค่ะ แต่ก่อนจะเรียนเราไปฟังนิทานกันก่อนนะคะเด็กๆ ไปเลยค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆ เราเป็นเด็กต้องมีวินัยในตนเองนะ เราจะไปดูกันว่าควรทำอย่างไร เมื่อมาถึงโรงเรียนตอนเช้า พวกเราต้องสวัสดีคุณครู เวลาเดินเข้าห้องเรียน ต้องเดินเรียงแถวอย่างเป็นระเบียบ เก็บรองเท้าและกระเป๋าเข้าที่ให้เรียบร้อย ทำตามกฎระเบียบ ตั้งใจฟังที่คุณครูสอน เมื่อเล่นของเล่นเสร็จแล้ว ต้องเก็บเข้าที่อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เมื่อถึงเวลาทานอาหาร พวกเราต้องเดินต่อแถวกันมารับอาหาร พวกเราเก่ง รับประทานอาหารด้วยตนเองได้แล้ว ไม่ต้องให้ใครป้อน มีน้ำใจต่อผู้อื่น แบ่งปันของเล่น เลิกเรียน เก็บกระเป๋ากลับบ้านกันอย่างเป็นระเบียบ เท่านี้พวกเราก็ได้ชื่อว่าเป็นเด็กดีมีวินัยแล้วนะเพื่อนๆ
ค่ะ เมื่อเด็กๆฟังนิทานจบแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะ ข้อตกลงของห้องเรียนค่ะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เด็กๆอยากทราบหรือยังคะ มาดูข้อตกลงกันนะคะ ข้อ1 เชื่อฟังคุณครูค่ะ ใครที่เชื่อฟังคุณครูถือว่าเป็นเด็กดีนะคะ ต้องตั้งใจฟังครูด้วยนะคะ 2 ตั้งใจเรียนค่ะเมื่ออยู่ในห้องเรียนเราต้องตั้งใจเรียนนะคะ ทุกคนจะต้องตั้งใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้ชื่นใจค่ะ 3 ไม่ส่งเสียงดังรบกวนเพื่อนในห้องเรียนเวลาเรียนนะคะ เอาแค่ 3 ข้อนี้ถ้าเด็กๆทำได้ถือว่าเด็กๆเป็นเด็กดีแล้วค่ะนะคะสำหรับใบงานในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆทำอะไร เด็กๆมาดูกันค่ะ ง่ายมากเลยนะคะสำหรับเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆโยงเส้นภาพที่เหมือนกันค่ะ เด็กๆโยงนะคะ แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วส่งคุณครูมาค่ะ คุณครูรออยู่นะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะลูก ตั้งใจทำระบายสีให้สวยๆนะคะ แล้วส่งคุณครูมานะคะ วันนี้คุณครูเรียมขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะสำหรับพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆเตรียมดินสอเตรียมสีไว้รอเลยนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย